ถึงเวลาแล้วสินะที่ต้องเกษียณตัวเองใช่ไหม เนี่ยสิ่งแรกที่พี่อยากทำหลังเกษียณพี่อยากนอนพักสบายๆนอนโง่ๆอยู่บ้าน สวัสดีค่ะพี่ชื่อสาวิตรีบุญปาลิตนะคะพี่จบจากคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นะคะสาขาวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์และวิชาโทวิชาภาษาอังกฤษนะคะพี่จบจากตรงนั้นนะคะหลังจากจบมาเนี่ยพี่ก็มีการหางานมาเรื่อยๆนะคะจนงานแรกที่พี่ได้ทำนี่คือพี่เป็น reception หรือว่าพนักงานต้อนรับของโรงแรมเมธาวลัยชะอำเพชรบุรีหลังจากนั้นมาก็พี่ก็ได้มาเป็นพนักงานรับโทรศัพท์ที่บริษัทเบเตอร์เวย์ที่ผลิตเครื่องสำอางมิสทีนนะคะอยู่ก็อยู่มาได้สักพักหนึ่งในระหว่างนั้นพี่พี่ก็มีการสอบเข้ารับราชการขึ้นบัญชีไว้นะคะพี่ขึ้นบัญชีไว้ที่กรมศิลปากร แล้วอยู่มาวันหนึ่งพี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากกรมปศุสัตว์ให้พี่ไปรายงานตัว รับราชการที่ตรงนั้นนะคะพี่ก็ไปรายงานตัวอันนั้นเป็นจุดแรกที่พี่ ได้เข้ารับราชการณห้องสมุดกรมปศุสัตว์นะคะระดับ สามถึงห้า นะคะเป็นเป็นหัวหน้าฝ่ายห้องสมุดตรงนั้นด้วยนะคะตรงจุดนั้นนะคะพี่ก็ดูว่าห้องสมุดกรมปศุสัตว์ตรงนั้นน่ะซึ่งยังไม่เคยมีการจัดห้องสมุดมาก่อนพี่ก็อาจทำไงเด็กเพิ่งจบใหม่จบปริญญาตรีพี่จะทำยังไงดีกับการจัดการตรงนั้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะผู้ใหญ่ก็มาช่วยพี่ดูแลว่าอาหนูทำทำได้เลยนะคะไม่ไม่ต้องกังวลใจว่าจะต้องยังไงอยากได้อะไรบอกผมเนี่ยเขาก็ช่วยพี่ก็ลงมือจัดการเลยหรือหนังสือทุกอย่างที่อยู่ในห้องตรงนั้นมันจะเป็นห้องประชุมใหญ่นะคะเขาจะเก็บหนังสือไว้ในตู้เยอะแยะมากมายพี่ก็ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างมีทั้งหนังสือทั้งวารสารเยอะแยะเลยก็ไปแยกประเภทออกมานะคะก็ดูว่าเราจะต้องทำยังไงต่อชั้นหนังสือก็ยังไม่มีชั้นวารสารก็ยังไม่มีพี่ได้รับความสนับสนุนจากผู้บริหารที่กรมปศุสัตว์มาตลอดทั้งหมดเลยนะคะจนสามารถ ตั้งตัวเป็นห้องสมุดกรมปศุสัตว์ได้นะคะเป็นเป็นห้องสมุดที่บุกเบิกมาตรงนั้นเป็นบรรณารักษ์คนแรกด้วยนะคะก็พี่ก็เริ่มมองหาว่าการเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยน่าจะมีความก้าวหน้าในสายวิชาชีพ มากกว่านะคะแล้วก็พบว่าที่มหาวิทยาลัย Mahidol เนี่ยประกาศรับสมัครบรรณารักษ์พี่ก็สนใจก็เลยมาสมัครนะคะก็ไปสัมภาษณ์ไปสอบข้อเขียนและวันสัมภาษณ์นะคะผู้ผู้ที่แบบเลือกพี่มาให้ตรงนี้ค่ะเขาก็เขาก็สนใจในตัวพี่ก็เลยอยากให้เข้ามาร่วมงานด้วยเขาก็ ให้พี่ไปรายงานตัวพี่ได้บรรจุที่คณะวิทยาศาสตร์หรือว่าห้องสมุดสตางค์มงคลสุขนะคะที่วิทยาเขตพญาไทนะคะตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกอีกที่หนึ่งที่เป็นที่แรกที่พี่ได้ทำงานที่มหาวิทยาลัย Mahidol นะคะพี่ก็ทำหน้าที่ในการให้บริการสืบค้นสารสนเทศสมัยนั้นก็จะมีพวกฐานข้อมูล MEDLINE ซึ่งมันอยู่ในในรูปแบบของ ซี ดี รอม ตรงนั้นนะพี่ได้อยู่ทำงานอยู่กับดร.รุจเลขาขออนุญาตเอ่ยนามนะคะที่ผ่านมาท่านก็เป็นอดีตผู้อำนวยการหอสมุดและคลังความรู้มหาวิทยาลัย Mahidol ที่ที่พี่ได้ทำงานอยู่ณตอนนี้ด้วยนะคะท่านก็ได้สอนได้แนะนำการค้นนะคะสอนวิธีการติดต่อกับผู้ใช้อะไรต่างๆก็ได้ให้ความรู้พี่มากมายพี่ยังนึกถึงบุญคุณท่านมาอยู่ตลอดเวลานะตอนนั้นนะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ ทำให้ต้องตัดสินใจว่าพี่พี่จะอยู่ขึ้นอยู่กับห้องสมุดคณะหรือว่าจะอยู่ที่หอสมุดที่ศาลายาดีนะคะด้วยความที่ณตอนนั้นบ้านพี่อยู่ทางฝั่งธน พี่ก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ทางวิทยาเขตศาลายามากกว่าด้วยแบบการเดินทางสะดวกไม่ต้องเหนื่อยนะคะพี่ก็เลยเลือกมาที่นี่และผู้บริหารณตอนนั้นค่ะท่านก็ให้พี่ไปปฏิบัติงานที่ห้องสมุดคณะสิ่งแวดล้อม ในตรงห้องสมุดคณะสิ่งแวดล้อมเนี่ยพี่ก็ทำหน้าที่ให้บริการยืมคืนนะคะรวมถึงให้แบบดูแลเรื่องการการลงทะเบียนวารสารการให้บริการวารสารรวบรวมเย็บเล่มนะคะรวมถึงรวบรวมผลงานวิชาการของคณะสิ่งแวดล้อมนะคะก็มีเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจอีกแล้วนะคะว่าจะเลือกอยู่กับคณะ หรือว่าจะเลือกอยู่กับ หอสมุดนะคะพี่ก็เลือกเข้ามาที่หอสมุดกลางนะคะผู้บริหารยุคนั้นก็ให้พี่มาปฏิบัติงานเป็นบรรณารักษ์อยู่ที่ชั้นสามซึ่งชั้นสามสมัยนั้นเนี่ยเป็นทางด้านสังคมศาสตร์นะคะพี่ก็มีภาระหน้าที่ในการทำตรงนี้ทำบรรณานิทัศน์นะคะสืบค้นข้อมูลทางด้านสังคมศาสตร์ให้กับผู้ใช้ที่ขึ้นไปใช้บริการตรงนั้นร่วมกับเจ้าหน้าที่ห้องสมุดอีกท่านหนึ่งนะคะพอทำมาได้สักระยะหนึ่งก็ก็มีมีเหตุการณ์ที่ต้องต้องเปลี่ยนอีกแล้วนะคะด้วยที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัย Mahidol ณขณะนั้นเนี่ย คือมีศูนย์ประสานงานสารนิเทศสาขาแพทยศาสตร์นะคะก็เป็นข่ายงานทางด้านการแพทย์อันนี้เป็นเป็นหน่วยงานสำคัญอันนึงเลยที่แบบอยากจะพูดอยากจะฝากไว้นะณตรงนี้ว่าคือสำนักหอสมุดเราเนี่ยมีมีชื่อเสียงแล้วมีความ มีความแข็งแข็งแรงแข็งขันในเรื่องของทางด้านการแพทย์นะคะเขาจึงเห็นประโยชน์ของ ของการมีศูนย์ประสานงานแพทย์เกิดขึ้นที่หอสมุดแห่งนี้โดยที่โดยที่ขออยากจะเล่านิดนึงว่าที่ศูนย์ประสานงานแพทย์เนี่ยมันเกิดจากมติของคณะรัฐมนตรีที่อยากจะให้มีระบบสารนิเทศแห่งชาตินะคะแล้วก็มีแบ่งกลุ่มสาขาย่อยขึ้นมาก็มีสาขาเกษตรศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสาขาแพทยศาสตร์สาขาสังคมศาสตร์สาขามนุษยศาสตร์ซึ่งแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีสำนักหอสมุด หลักๆของของประเทศเป็นเป็นผู้ดูแลประสานงานอยู่อย่างของสาขาแพทย์เนี่ยก็แน่นอนว่าที่หอสมุด Mahidol นี้แหละที่หลักๆก็คือแบบ ตรงนี้มันก็จะมีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ประสานงานซึ่งคณะอนุกรรมการศูนย์ประสานงานเนี่ยก็มาจากบรรดาห้องสมุดแพทย์ของของรัฐอย่างเช่นจุฬาธรรมศาสตร์ขอนแก่นเชียงใหม่แล้วก็สงขลานะคะรวมถึงห้องสมุดของกรมต่างๆที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขด้วยอย่างเช่นห้องสมุดกรมอนามัยห้องสมุดกรมการแพทย์นะคะหรือว่าห้องสมุดกรมควบคุมโรคนะคะอันนี้พี่ก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ รวบรวม เอกสารต่างๆจัดการประชุมทำหนังสือเชิญประชุมต่างๆแล้วก็รวมถึงมีการจัดเวิร์กช็อปที่จะต้องดีลงานกับพี่ๆเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะจากที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะพี่ก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้มากขึ้นเยอะเลยจากแบบนอกเหนือจากวิชาบรรณารักษ์นะเราก็ได้มีการติดต่อประสานงานได้ได้ทักษะตรงนี้เยอะแยะเลยก็อยู่มาได้สักระยะหนึ่งนอกนอกจากที่มีการประชุมคณะกรรมการแล้วเนี่ยยังมีการให้รับ บทความวารสารจากต่างประเทศมีการขอรับแล้วก็ให้บริการด้วยตรงนี้เรามีการติดต่อประสานงานกับ ดับเบิลยู เอช โอ ที่เป็น World Health Organization Southeast Asia Regional Office นะคะซึ่งเรียกย่อๆว่า ดับเบิลยู โอ นะคะตรงนี้เราก็มีการติดต่อกันเขาจะมีห้องสมุดตรงนั้นที่ประเทศอินเดียนะคะแล้วก็มีการขอบทความไปแล้วก็มาให้บริการกับ ห้องสมุดเครือข่ายที่เป็นคณะอนุกรรมการนะคะเราก็ให้เขาบ้างเป็นการแลกเปลี่ยนทรัพยากรร่วมกันก็ก็มีความสุขกับตรงนี้นะพี่ชอบพี่ชอบในเรื่องของแบบเนี้ยอืมก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งก็ดูว่ามันเป็นงานประจำไปแล้วก็เลยก็เลยเหมือนกับเป็นการยกเลิกศูนย์ประสานงานนี้ไปโดยปริยายทั้งทั้งในส่วนของการบริการการประชุมการกิจกรรมต่างๆของศูนย์ประสานงานเนี้ยพี่ได้เขียนเป็นคู่มือการดำเนินงานของศูนย์เป็น เป็นลายลักษณ์อักษรไว้มอบให้ไว้ในคลัง Mahidol ไอ อาร์ นะคะก็ไปติดต่อหาอ่านเพิ่มเติมได้อันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่สำนักหอสมุดหรือว่าหอสมุดณปัจจุบันนี้ได้เคยมีหน่วยงานนี้ขึ้นมานะคะหลังจากในส่วนของศูนย์ประสานงานแพทย์ตรงนี้แล้วเนี่ย พี่ก็ได้รับมอบหมายอีกนะคะเพราะเนื่องจากช่วงนั้นนะคะหอสมุดมีการปรับโครงสร้าง นะคะก็มีการเพิ่มฝ่ายคลังความรู้ขึ้นมาในฝ่ายคลังความรู้เนี่ยก็จะมีงานเผยแพร่ผลงานวิชาการของมหาวิทยาลัยและการจัดการความรู้พี่ก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องของงานเผยแพร่นะคะเป็นหัวหน้างานซึ่งตอนนั้นมีคนเดียวนะคะพี่ก็ทำยังไงดีล่ะมีคนเดียวอีกแล้วนะคะ จากที่ผ่านมาทั้งหมดพี่ก็พอจะมีมีข้อมูลอยู่บ้างว่าหอสมุดเนี่ยเคยมีการรวบรวมงานวิจัยผลงานวิชาการของบุคลากรมหาวิทยาลัย Mahidol ไว้เป็นฐานข้อมูลเนี่ยพี่ก็รู้อยู่บ้างนะคะก็เคยลองเข้าไปดูว่าแต่ก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มารับผิดชอบงานตรงนี้อย่างเต็มตัวนะคะ พี่ก็เริ่มแบบหาเอกสารทั้งหมดคู่มือต่างๆที่แบบรุ่นพี่ๆหรือว่าน้องๆที่เขาร่วมทำคู่มือกันไว้เนี่ยเอามาอ่านอ่านดูว่าเขามีการดำเนินการมาอย่างไรมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะรวมถึงวิธีการดำเนินงานในส่วนของข้อมูลต่างๆที่ไปมีการรวบรวมมาอย่างเงี้ยพี่ก็อ่านทุกอย่างทุกตัวอักษรนะคะไม่ให้หลุดรอดแม้แต่ตัวเดียวเพราะว่าแบบคนเดียวจะต้องทำให้ได้โอเคสู้ ก็อ่านทุกตัวสงสัยตรงไหนพี่ก็จะถามผู้ที่เคยทำมาแล้วนะคะแล้วก็จดบันทึกแล้วก็รวมถึงฝึก ฝึกทำฝึกกรอกข้อมูลติดต่อตรงไหน แล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านไอทีพี่ต้องติดต่อใครอย่างเงี้ยพี่จดไว้หมดเลยแล้วพี่ก็มีการประสานงานซึ่งที่ผ่านมาพี่ก็ดีใจพี่ก็มีความสุขนะคะพี่ได้รับความร่วมมือจากจากหลายๆคนจากทุกๆคนที่ที่อยู่ตรงนี้ที่พี่มีการดีลงานด้วยพี่แบบก็ขอบคุณหลายๆคนที่มีความสุขนะคะที่ได้ทำตรงนี้จากที่ทำงานงานเผยแพร่ผลงานวิชาการแล้วก็ต้องดูแลฐานข้อมูล Mahidol ไอ อาร์ นะคะมา ยาวนานตั้งแต่เป็นหัวหน้างานนะคะ จนมาเปลี่ยนเป็นหัวหน้าฝ่ายเป็นคลังความรู้ก็ยังดูแลงานเผยแพร่ดูแลงาน Mahidol ไอ อาร์ อยู่ รวมทั้งหมดที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มรับราชการมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สามสิบหก ปีในชีวิตรับราชการของพี่นะคะ ผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจของพี่นะคะ ตั้งแต่รับราชการมาเนี่ยพี่มองหลักๆเลย คือจริงๆมีเยอะ แต่พี่มองหลักๆไว้มีมีสามหลัก มีสามข้อใหญ่ๆ อันแรกนี่ก็คือแบบเป็นผู้บุกเบิกห้องสมุดกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อันนั้นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแรก เพิ่งจบปริญญาตรีมาในระดับ สามถึงห้า แล้วก็ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายห้องสมุดแล้วก็บุกเบิกจนตั้งห้องสมุดกรมปศุสัตว์สำเร็จนะคะ ส่วนงานที่สองก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารของหอสมุดนะคะ ให้พี่เป็นเป็นบรรณารักษ์ประจำศูนย์ประสานงานสารนิเทศสาขาแพทยศาสตร์นะคะ ดูแลตรงนี้นะคะ ส่วนงานที่สามก็เป็นเรื่องของการดูแลคลังสารสนเทศสถาบันของมหาวิทยาลัย Mahidol ที่เราเรียกกันว่า Mahidol ไอ อาร์ นะคะ อันนี้เป็นเป็นภูมิใจหลักๆสามข้อที่ที่พี่มีนะคะ จากการที่พี่รับราชการมานะคะ ก็หลายปีเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีการให้เลือกว่า ใครที่จะสมัครใจเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ใครที่จะยังคงอยู่เป็นข้าราชการ พี่ก็ยังยึดมั่นคงมั่นถือมั่นนะคะ ว่าพี่ก็จะเลือกเป็นข้าราชการนะคะ จนจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดที่พี่เลือกกันเป็นข้าราชการคือ พี่ได้รับ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ปัทมาภรณ์มงกุฎไทยนะคะ พี่ได้เป็นเป็นมันเป็นเกียรติยศสูงสุดในชีวิตของพี่นะคะ แล้วก็ครอบครัว ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งแรกอันนึงเลยนะคะ ที่ภูมิใจ แล้วก็อันที่สอง อันที่สองนี่คือพี่ก็ได้รับเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่นของหอสมุดนะคะ สองครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองครั้งนะคะ แล้วก็มีการได้รับการประเมินเลื่อนขั้นในระดับดีเด่น เลื่อนผลงานปฏิบัติงานระดับดีเด่นนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ก็มีในส่วนของที่แบบเพิ่งได้รับมาใหม่ๆ คือได้รับเลือกเป็นบุคลากรดีเด่นของหอสมุดนะคะ ในงานสถาปนาครบรอบหอสมุด สามสิบแปด ปีนะคะ ก็เป็นอยู่ในส่วนของบุคลากรดีเด่น ในส่วนของกลุ่มฝ่ายคลังความรู้ และฝ่ายจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นเป็นความภูมิใจที่ที่พี่ได้รับตอนที่อยู่ที่นี่นะคะ เวลาเกิดปัญหา จะแก้ไขยังไง พี่ว่าทุกคนเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งส่วนตัว เรื่องของงาน เรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชา แล้วก็เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะคะ มันมันมีความสัมพันธ์กันหมดเลย ในส่วนตรงนี้พี่มองว่าถ้าพูดถึงในด้านของเนื้องานเนี่ยนะคะ พี่ก็จะมองถึงเรื่องความละเอียดรอบคอบ เพราะเราทำงานเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ ความถูกต้องที่ออกไปสู่ข้างนอกเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำให้มันมีความถูกต้อง ให้มันครบถ้วน ไม่ให้มีว่า มีละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ต้องต้องพิจารณาเป็นเรื่องหลักๆเลยนะคะส่วนเรื่องการที่ต้องติดต่อประสานงานกับคนอื่นหรือว่าการที่แบบแก้ไขปัญหาในเรื่องงานอื่นๆที่ที่มันมาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยบางอย่างที่คิดว่าทำได้ก็ลองทำดูแล้วถ้าเกิดมันใช้ได้ก็โอเคแล้วก็แล้วก็ happy บางอย่างที่แบบลองแก้ไขแล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะพี่ก็มองว่าใครนะที่อยู่ในหน่วยงานของเราที่พอจะช่วยเหลือเราได้พี่ก็มองหา ไปคุยเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะหรือว่าแบบ ถึงผู้บริหารเลยก็มีนะคะตรงส่วนเนี้ยพี่ก็มองก็คือหลักก็จะพยายามแก้ไขก่อนแก้ไขปัญหาก่อนแก้ไขไม่ได้ก็จะแบบหาคนรอบข้างช่วยเหลือนะคะหาคนรอบข้างช่วยเหลือก็ก็ยังไม่ถึงจุดที่จะต้องแบบ สุดท้ายอย่างเงี้ยพี่ก็อ่ะ ผู้บริหารแล้วกันเขาช่วยเหลือเราเพื่อที่จะแบบตรงนั้นน่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละที่แบบเขาจะมีแนวทางหรือว่ามีคำแนะนำเนื่องจากเขามีประสบการณ์มากกว่าเรา พี่ก็จะเข้าพบผู้บริหารเพื่อให้ช่วยเหลือตรงนี้นะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือว่าแบบการแบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรตรงนี้นะคะเพื่อนร่วมงานเงี้ยเราเราก็ดูนะว่าบางทีแบบการพูดจาของเราการสื่อสารลักษณะท่าทีของแต่ละคนตรงนี้มันมันต่างๆกันนะคะบางทีเราพูดอย่างนี้สไตล์เราเป็นแบบนี้ คนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเรายังไงนะคะบางทีเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะน้ำเสียงอีกลีลาท่าทางอีกเนี่ยคือมันเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆหมดเลยที่แบบประกอบกันให้เกิดการเข้าใจผิดได้ พอพี่รู้สึกว่าเอ้ยจากที่เราเคยคุยกันเคยมันมีท่าทีเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยพี่ก็แบบ สงสัย คุยเลยถามเลยเฮ้ย ที่พูดไปตรงนั้นตรงนี้เรามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็จะคุยเลยก็พูดกันตรงๆจะได้เคลียร์กันบางทีแบบอ้าวพอคุยกันแล้วเอ้ยมันคนละเรื่องนี่หว่าไม่ได้อะไรเลยเงี้ยอ่ะก็โอเคเคลียร์กันก็ ก็ happy ไปถ้าแบบไม่ไม่ไหวจริงๆพี่ก็แบบเออนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองนะกลับบ้านไปก็แบบ พยายามสงบสติอารมณ์แล้วก็แบบแผ่เมตตา เทคนิคการทำงานให้มีความสำเร็จของพี่นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ทำภาระงานภารกิจหลายอย่างมีทั้งการเป็นหัวหน้างาน การเป็นผู้บริหารนะการเป็นผู้ปฏิบัติงานในส่วนตรงนี้มันจะมีความแตกต่างกันในระดับที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ย เราก็รู้ว่าผู้ปฏิบัติงานต้องทำอะไรบ้างเราก็ทำตามที่เราได้รับที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารนะคะเราก็มีแสดงความคิดเห็นบ้างแสดงความคิดสร้างสรรค์เสนอไอเดียออกมาบ้างนะคะแล้วก็พยายามใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยทำไปให้เต็มที่อันนี้อันนี้ในส่วนที่พี่ทำนะคะแต่ในส่วนที่เป็นถ้าเป็นระดับหัวหน้าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงละมันจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีลูกน้องนะมีลูกน้องที่ต้องดูแลเนื้องานต่างๆเราต้องพี่คิดว่าเราต้องรู้เรื่องมากกว่าลูกน้องเขาจะต้องพึ่งพาเราได้ ต้อง ต้องไงต้องแบบต้องการความช่วยเหลือจากเราอะในการตัดสินใจหลายๆอย่างตรงเนี้ยพี่เชื่อว่าตรงเนี้ย พี่ควรจะต้องมีมีความรู้มากกว่าเขานะคะแล้วก็มีจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ในการที่จะแนะนำช่วยเหลือลูกน้องได้นะคะตรงนี้รวมถึง อะไรนะเกี่ยวกับพวกการใช้ชีวิตส่วนตัวการอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็สามารถให้คำแนะนำน้องๆที่ที่เข้ามาอยู่กับเราได้นะคะช่วยดูแลกันนะคะก็ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยมันมันก็จะมีประสบการณ์ต่างๆที่แบบทำทำให้แบบเราได้รู้ว่าเออเราควรจะต้องทำยังไงให้ให้ลูกน้องของเราอยู่กับเราได้อย่างมีความสุขแล้วเขาก็ happy ที่จะแบบอยู่กับเราได้อะไรเงี้ยมันก็มีความแตกต่างมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะในส่วนตรงเนี้ยทั้งสองอย่างบทบาทก็ต่างกันแล้วก็ในส่วนของที่เป็นความสำเร็จตรงเนี้ยพี่มองว่าจากที่พี่ทำงานมา ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย งานต่างๆหลายอย่างที่พูดมาแล้วเนี่ย พี่ happy กับงานที่พี่ได้รับมอบหมายให้ทำพี่พอใจพี่รักมันนะพอพี่พอพี่พอใจพี่รักมันแล้วเนี่ยพี่ก็จะเกิดความรู้สึกแบบอยากจะรู้อยากจะ หาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ลงทุนที่จะแบบฝึกฝนจนให้เกิดความชำนาญนะคะตรงนี้ก็จะแบบรับผิดชอบมากขึ้นจนมีแบบเนี่ยช่วงที่พี่แบบลองนั่งทบทวนดูว่าจะมาแบบชีวิตของเราตั้งแต่ทำงานมาจนถึงเกษียณเนี่ยพี่ทำอะไรมาบ้างทำอะไรสำเร็จมาบ้างอยู่ๆมันก็แวบขึ้นมาเองอะค่ะเอออิทธิบาทสี่พี่ก็งงเหมือนกันว่าอยู่ๆมันแวบขึ้นมาได้ยังไงไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะคะมันเป็นธรรมะของความสำเร็จในการทำงานมันโผล่ขึ้นมาในชีวิตพี่แล้วพี่ก็ดูว่าสิ่งที่พี่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่พี่ชอบในงานที่ทำและพี่ก็ฝึกฝนใส่ใจรับผิดชอบมุ่งมั่นรวมถึงแบบพยายามปรับปรุงแก้ไขเนี่ยเอ้ยมันสอดคล้องกับธรรมะข้อนี้นะพี่ก็เลยโอเคนี่แหละมันมันคือตัวตนในในสิ่งที่พี่ทำมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้มีการ ผลักดันสนับสนุนภารกิจหลักของหอสมุดนะคะให้มันมีความมั่นคงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นให้เป็นที่รู้จักของ มหาวิทยาลัย Mahidol แล้วก็คนข้างนอกนะคะอันนี้ส่วนหนึ่งที่ที่อยากเห็นนะคะแล้วก็มีถึงเรื่องของ เป็นกันเองกับผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าถึงบุคลากรทุกคนแบบสามารถพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆอยู่ก็มีอยู่แล้วแหละแต่พี่พี่ก็อยากอยากฝากไว้อีกนะคะในส่วนตรงนี้แล้วในส่วนของผู้ปฏิบัติงานที่ที่ยังทำอยู่น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะเรื่องความละเอียดรอบคอบในการทำงานทุกๆเรื่องนะคะอันนี้อยากฝากไว้จริงๆเลยเพราะว่าผลงานที่ออกไปจากหน่วยงานตรงนั้นมันเป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ให้พึงระวังไว้อยากฝากแล้วก็เรื่องของในส่วนของ ความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องนะคะมีแบบ คนมาใหม่คนรุ่นเก่าอย่างเงี้ยให้ให้มีความสัมพันธ์กันมีความรักผูกพันสามัคคีกันทักทายพูดจากันนะคะมันมันจะมีความสนิทสนมเป็นกันเองนะคะทำให้การช่วยเหลืองานต่างๆเนี้ยมันก็จะแบบเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะการที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบประตูแรกที่ที่เราแบบได้แบบเดินไปด้วยกันได้ ถึงเวลาแล้วสินะที่ต้องเกษียณตัวเองใช่ไหม เนี่ยสิ่งแรกที่พี่อยากทำหลังเกษียณมันพี่อยากนอนพักสบายๆนอนโง่ๆอยู่บ้านสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่อยากอยู่ว่างๆปล่อยหัวโล่งๆนะคะแล้วพี่ก็คิดแบบเออหลังจากนั้นพี่ก็อาจจะแบบคือจริงๆพี่อยากไปเรียนทำขนมไทยนะเป็นขนมไทยไปทำจัดดอกไม้เพราะเห็นพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเกษียณไปแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยเขาไปเรียนจัดดอกไม้แล้วเขาก็มาโชว์นะเอ้ยมันสวยจังเลยอะดีพี่ชอบชอบก็อาจจะไปนะนี่ค่ะคือสิ่งที่มองไว้แล้วก็เห็นในในตามสื่อมีเดียนะเขาแบบมีกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุอ่ะมีไปสอนเต้นรำร้องเพลงอะไรเงี้ยพี่ก็ชอบแนวนั้นพี่ก็ ดูท่าพี่ก็อยากจะไปทางนั้นคิดไว้ประมาณนี้นะคะและในส่วนที่แบบหลังเกษียณตรงนี้ค่ะพี่ดูแลสุขภาพของพี่ตัวเองไงพี่คิดว่าก็โอเคละมันมันอายุประมาณนี้แล้วนะมันก็ต้องมีตรงนู้นตรงนี้แล้วเสื่อมลงไปตามวัยก็ไปพบแพทย์ตามปกติที่นัดในส่วนตรงอื่นๆเนี่ยพี่ก็มองว่า ช่วงนี้พี่ก็ฟังธรรมะบ่อยนะอันอันนี้พูดเรื่องจริงทุกวันเนี่ยก็เปิดฟังธรรมะที่ฟังธรรมะหลักๆคืออันไหนรู้ไหมไอ้วิทยุบ้านพี่เนี่ยมาได้ประเทศช่องสถานีพุทธมณฑลแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้บังคับจิตใจพี่พี่ก็ชอบฟังแล้วก็โอเคก็ฟังส่วนเรื่องอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะยังไม่เพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้วเออ ก็น่าจะเป็นการฟังเปิดฟังไปทั้งวันนี่แหละฟังไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีแบบธรรมะบันเทิงบ้างธรรมะจัดสรรบ้างนิยายธรรมะบ้างเนี่ยพี่ก็ฟังไปทุกวันทุกวันจากการที่ได้ฟังนั้นมันก็มีข้อคิดมีมุมมองอะไรทำให้เออมันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อะไรประมาณนี้เอออาจจะทำขนมให้คนที่บ้านกินหรือว่าคิดถึงน้องๆที่นี่จะทำขนมมาฝากอ่ะเดี๋ยวทำกล้วยบวชชีมาฝากดีกว่าเออดีไหมดีไหมอืม